ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณทุกสรรพสิ่งจากใจ ทำให้เรารู้สึกถึงพลังแห่งคุณความดี และเราจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์ ตามที่เราปรารถนา ควรพูดในตอนเช้าทันทีที่ตื่นนอน หรือพูดก่อนนอน เพื่อสร้างพลังงานที่ดี ฟังและพูดคำขอบคุณอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น วันนี้ฉันเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีที่ได้ตื่นมาท่ามกลางความอบอุ่น ความสดชื่นของเช้าวันใหม่ ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณแสงแดดยามเช้าที่สาดส่องพลังงาน มากระตุ้นและเสริมสร้างพลังงานในตัวฉัน ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณห้องนอนและที่นอนที่แสนอบอุ่น และเติมพลังให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณบ้านที่แสนอบอุ่น และปกป้องให้ฉันปลอดภัย ขอบคุณบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และเติมพลังให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้น ที่อำนวยความสะดวกในชีวิต ทำให้ได้ใช้อย่างเพลิดเพลิน ได้รับความสะดวกสบาย ขอบคุณ ขอบคุณเครื่องแต่งกายของฉันทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ในทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอางทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันสวยสดใสในทุกวัน ขอบคุณน้ำดื่ม ที่ฉันได้ดื่ม กระตุ้นพลังงาน กระตุ้นระบบการทำงานในตอนเช้า ให้พร้อมสำหรับการใช้ชีวิต ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ซ่อมแซมตัวเอง คืนความสมบูรณ์ คืนความแข็งแรงให้กับร่างกายของฉัน ขอบคุณดวงตาที่สดใส ที่ทำให้ฉันมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันได้มองเห็นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆในชีวิตทุกวัน ขอบคุณหูทั้งสองข้างที่ได้ยินได้ฟังแต่ข่าวดีและโอกาสดีๆ ขอบคุณปากที่พูดแต่สิ่งดีเป็นมงคล และพูดได้อย่างทรงพลัง ทำให้คนรักและศรัทธาในตัวฉัน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้กลิ่นหอมๆ สูดลมหายใจที่สดชื่น และปราศจากเชื้อโรคทุกวัน ขอบคุณใบหน้าที่สดใส สวยงาม และอ่อนเยาว์ของฉัน ที่ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ ขอบคุณ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ความจำของฉันดีเลิศ ทำให้ฉันคิด พัฒนา และมีไอเดียดีๆได้ตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉันที่ทำงานได้อย่างราบรื่น สม่ำเสมอ สูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เส้นเลือดทุกเส้นสะอาด และแข็งแรง เม็ดเลือดขาวสมบูรณ์ เม็ดเลือดแดงสมบูรณ์ ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรง หยิบจับอะไรได้สะดวกสบาย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณกระดูกสันหลังที่แข็งแรง รองรับร่างกายที่สง่างาม ขอบคุณกระดูกทุกชิ้นในร่างกายที่แข็งแรงและทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณขาและเท้าที่แข็งแรงมั่นคง ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ จะเดินไปไหนก็สะดวกปลอดภัย ขอบคุณระบบการย่อยอาหาร ระบบเผาผลาญ ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก ที่ทำงานสัมพันธ์กันอย่างสมบูรณ์ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ทุกส่วน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายที่ซ่อมแซมตัวเอง คืนความอ่อนเยาว์ และความแข็งแรงให้กับร่างกายนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อและแม่ของฉัน ที่มอบร่างกายที่แสนวิเศษ แข็งแรง สมบูรณ์ และสง่างามให้กับฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ให้ความรัก เลี้ยงดูให้การอบรมสั่งสอน ให้การศึกษา จนฉันเติบโตขึ้นเป็นคนดี มีคุณภาพในสังคมนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่และน้อง ญาติทุกคนในครอบครัวที่มอบความรัก ความอบอุ่นให้ฉันตลอดมา ดูแลเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณอาหารทุกชนิด ทั้งจากพืชและสัตว์ ที่หล่อเลี้ยงฉันให้แข็งแรง เติบโต สมบูรณ์ทั้งกายและใจ ขอบคุณห้องทำงานที่เติมพลังและเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ฉันเกิดไอเดียดีๆ ขอบคุณอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ทำงานได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวฉัน ที่ทำให้ฉันได้รับความสะดวกสบายทุกด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตของฉัน ที่ทำให้ฉันติดต่อสื่อสาร สะดวกสบาย ทำให้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่น ส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนได้อย่างมากมาย สร้างเงิน สร้างรายได้ให้กับฉันมหาศาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพาหนะทุกชนิด และรถยนต์ของฉัน ที่นำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป และนำพาฉันไปพบโอกาสดีๆ มีความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่สั่งสอนอบรม ให้ฉันมีความรู้ พัฒนาตัวเอง เป็นคนดีมีคุณภาพ ได้มีอาชีพที่ดี สร้างรายได้ หล่อเลี้ยงชีวิตตลอดมา ขอบคุณ ขอบคุณครูอาจารย์ ด้านจิตวิญญาณที่ทำให้ฉันตื่นรู้ และมองโลกอย่างเข้าใจ ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาที่ฉันมี ขอบคุณสติปัญญาและศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณครู โค้ชในออนไลน์ ครูอาจารย์ในการสัมมนา ที่ให้วิชาความรู้ในสิ่งที่ฉันไม่รู้ ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนา เติบโตในอาชีพการงาน สร้างรายได้ ทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ ได้อย่างมากมาย อย่างต่อเนื่อง มั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณองค์ความรู้ จากครุในตัวฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งคนดีๆ ครูดีๆ มาให้ฉันได้พัฒนา ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน ผู้บริหารทุกท่าน ที่เกื้อกูลชีวิตฉัน ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่สนับสนุน ส่งเสริมฉันในทุกด้าน ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ชื่นชอบในสินค้าและบริการของฉัน สนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้พบเจอลูกค้าที่มีคุณภาพ ขอบคุณทีมงานที่ดี ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานทุกคนที่เป็นคนดี ขยัน และเก่ง ขอบคุณที่ส่งเสริมและสนับสนุนการงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกคนที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ มีพลังในการทำทุกอย่างให้สำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ที่มากมายเหลือเฟือ ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างสะดวกสบาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย เติบโต ผลิดอก ออกผล เพิ่มขึ้นทุกวันในทุกช่องทาง ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลก ที่ไหลมาเทมาหาฉันทุกเวลา ขอบคุณ Passive Income ที่ฉันได้รับตลอดมา ขอบคุณดอกเบี้ยทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินปันผลทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพอร์ตการลงทุนของฉันที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีของฉันที่พร้อมนำเงินมาให้ฉันเสมอ ขอบคุณอิสรภาพทางการเงินของฉัน ขอบคุณในคุณค่าที่ฉันได้สร้างให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันผลิตผลงานดีๆไว้กับโลกใบนี้ ให้ผู้คนได้ใช้ประโยชน์ ขอบคุณองค์ความรู้ที่เกิดขึ้น และได้ส่งต่ออย่างมีคุณค่า ทำให้เกิดประโยชน์กับผู้คนมากมาย ช่วยให้ทุกคนที่ได้พบเจอฉัน มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เติบโต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุน เกื้อกูล อุ้มชู ส่งเสริมฉันตลอดมา ขอบคุณจักรวาลที่ส่งคนดีๆ ลูกค้าดีๆ ครู โค้ชที่ดีมีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ มาให้ฉันได้พัฒนาตัวเอง ได้สร้างคุณค่าให้กับทุกคน ฉันโชคดีในการใช้ชีวิต ฉันโชคดี มีคนรักและเมตตา ชีวิตของฉันโชคดีและมีความสุข ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จทุกด้านตามที่ปรารถนาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดีของฉัน ขอบคุณในอิสรภาพทุกด้านของชีวิตที่ฉันได้รับ ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลา ขอบคุณอิสรภาพทางด้านการงาน ขอบคุณความรักความสัมพันธ์ที่งดงาม ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มีส่วนส่งเสริม ให้ชีวิตของฉันพบแต่ความผาสุก เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ